สวัสดีครับ ผมนาย anawinkung พินโยฤทธิ์ ห้องปวส1/1วันนี้จะมาสรุปเรื่องสงครามส่งด่วนนะครับ ก็ประเด็นที่พบเจอนะครับ ในตอนที่ 3ซีนที่นายสันติโดนเถ้าแก่หักหลังนะครับ ถ้าหากเป็นผมนะครับ ผมก็จะไปเปิดบริษัทเพื่อแข่งกับเถ้าแก่นะครับ
ตอนที่
ซีนที่ผมจะประทับใจนะครับ คือซีนที่นายสันติถึงจะโดนเถ้าแก่หักหลัง แต่ว่านายสันติก็ฮึดสู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง มีความทะเยอทะยานในการเปิดบริษัทใหม่เพื่อแข่งกับเถ้าแก่นะครับ เป็นความประทับใจที่ผมรู้สึกว่านายสันตินั้น เป็นคนหนึ่งที่มีความพยายาม และถึงจะล้มแต่ก็ลุกขึ้นสู้ได้เสมอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ